เอ้ยมาแล้วครับผมวายสองตัวนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครบแล้วนะแต่ยังไม่มีตัวจ่ายแล้วยังหวะนี้ไหลอีกครับผม มาดิวายขึ้นอีกสองตัวเย็ดเคคูณหกแล้วท่านผู้ชมโอ้ยเย็ดเคบึ้มโอ้ย เชี่ยหกคูณพันสี่ แม่ ไอ้เชี่ยเอ้ย โคตรสุดอ่ะ อ่ะโอเคผมก็กลับสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยครับผมวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง เอส เค เอส นะครับ เอาวันนี้ทุกคนผมก็อยู่ที่ตัวเกมอัญมณีการูด้านั่นเองนะฮะ วันนี้จะมาเล่นในทุนเอ่อเจ็ดสิบบาทแล้วกันนะครับเป็นเกมใหม่ของ พี จี นะฮะ มาเริ่มที่เบ็ดสิบบาทไปเลยกันมี เจ็ดสิบนะครับก็เล่นเบ็ดสิบบาทไปเลยแล้วกันเอายังไง แตกไม่แตกนะต้องดูกันทุกคน แตกไม่แตกอันนี้มาดูกันนะครับแตกไม่แตกอันนี้มาดูกันนะครับผมสองร้อยโอ้โหเชี่ยเอาดีโอ้โห เปิดเดียวท่านผู้ชม เย็ดเคเงินรางวัลไม่กล้าครับท่านผู้ชม ถึงห้าร้อยไหม ห้าร้อยไหม ห้าร้อยว่ะยังไหลอยู่นะฮะ แม่ เท่าไหร่หนึ่งพันต้องมาโอ้โห ขาดเพียงแปดสิบห้าบาทนะฮะ โอเคเก้าร้อยสิบห้าบาทก็ถือว่าดีนะฮะ แม่ไป bet ที่ bet สามสิบเลยแล้วกันนะครับแล้วยังไง วันโมนะฮะ free spin หนึ่งตัวเท่านั้นจะเข้าโบนัสเกมนะครับ มาดิสวยโอ้โหเข้าแล้วแล้วเข้า bet สามสิบด้วยนะทุกคน มายังไงฮะเปิดแรกแต่ผมว่าฟรีเกมมันไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะแต่ถ้าเล่นข้างนอกอ่ะได้ไม่เข้าฟรีเกมนะแตกโคตรดีเลยนะทุกคนนะ เออ มา หรือว่ามันแล้วแต่จังหวะของเกมด้วยวะทุกคน เอ้ยมาแล้วครับผมวายสองตัวนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครบแล้วนะแต่ยังไม่มีตัวจ่ายแล้วยังหวะนี้ไหลอีกครับผม มาดิวายขึ้นอีกสองตัวเย็ดเคคูณหกแล้วท่านผู้ชมโอ้ยเย็ดเคบึ้มโอ้ย เชี่ยหกคูณพันสี่ แม่ ไอ้เชี่ยเอ้ย โคตรสุดอ่ะ อื้อหือไหลกันรัวๆไหลรัวๆกี่พันวะเนี่ยทุกคน กี่พันวะเนี่ยแปดพันห้า โอ้โหเวอร์น่า เย็ดแค่คูณหกไปเลยนะครับอือหือ อีกสามหมุนนะท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วได้อีกอ่ะทุกคน คิดเอาแล้วกันนะ แต่งโหดขนาดนี้นะครับ โอ้โหขอสรอบไปเพื่อนปิดท้าย ปิดท้ายทำไม โอ้โหอุตส่าห์ได้คูณเก้านะโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฟรีเกมรอบนี้นะใน bet สามสิบนะได้มา แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยนะครับ แม่โคตรเวอร์นะครับ มามีทุนแล้วเล่น bet ห้าสิบไปเลยแล้วกันนะครับจะหมื่นหนึ่งแล้วนะทุกคนมาดิเครวยครับผม วายลงมาอีกตัวแม่โคตรเสียดายเลยนะบวกมาห้าร้อยได้อยู่ทุกคน อ้าว free spin หนึ่งตัวมีไหมฮะ มีไหมฮะโอ้โหผ่านไปแล้วทุกคน มีไหมทุกคนลงมาไหมครับผม ขอหนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะขอหนึ่งตัวเท่านั้นสวยมาดิเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกรอบแล้วกันนะสิบ free spin รอบนี้ใน bet ห้าสิบ จะแตกเท่าไหร่วะเนี่ยกดไปเลยนะครับ สำหรับใครนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยแล้วกันนะฮะ มา ขอวายหนึ่งตัวทุกคน มาแต่แจกอยู่ครับผม แต่แจกอยู่ครับผมอ้าวสวยดีครับแบบนี้ท่านผู้ชมสวยสิครับสามคูณสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โหไอ้เชี่ย พันสี่ร้อยยี่สิบห้าทุกคน โอ้โหโคตรสุดนะครับผม มา เฮ้ยแล้วยังไงครับผม โอ้โหสามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม มาขอหน่อยแล้วกันนะครับ พอดีเลยท่านผู้ชมพอดีเลยแม่น่าจะไหลอีกนะฮะหกคูณสองร้อยห้าสิบ ไหลไปดีครับทุกคน โอ้โหของจริงนะ โอ้โหได้คูณเก้าเมื่อไหร่ไม่แตกเลยนะทุกคน สามพันสามร้อย บาทครับผม อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คุ้มๆไปเลยนะบวกมา หมื่นสามพัน นะครับวันนี้นะฮะเข้าฟรีเกมสองรอบนะโอ้โหบวกแต่ละทีนี่แบบบึ้มบั้มกันเลยนะบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยนะครับโอเคคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ขอฝากกดติดตามด้วยแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็มาได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ